ซับแบ็กซับซับ มันไปอยู่ซับแบ็กซับ
ตอนแรกจะซิดปลาทิ้งนะครับ มาแล้วครับโอ้โห
ดีดหนีหมดเลย
น้ำไหลมาครับเรา
ดีดหนีหมดเลย
ต้องตีหนีเข้ามาแล้ว
จากบาร์นั้นมันกินเรื่อย
เออ
วันนี้มาแล้ววันนี้มาแล้ว
โอ้ข้างแล้วข้างแล้ว
วันนี้มาแล้ว
ข้างแล้ว ครับ ครับทำไม
นินหรือโดโอ้ยสิดปลาออก พี่เบลออกจากปากปลา โอ้พุ่นพุ่น
สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆรักนักตกปลาทุกท่านนะครับ
แน่มาถ่ายข่อยถอดเสียหรือเปล่า
วันนี้ก็ มีโอกาสครับมาเยือนอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับวันนี้ก็มาเยือนหมายต้นตาลครับ ทีมโนเนม วันนี้ก็มาเยือนหมายต้นตาลครับทีมโนเนม fishing ครับวันนี้ ก็มากับเจอกันน้าเบียร์ครับแล้วก็น้าไม้ครับนู่นครับ ถอดเสื้ออยู่นะฮะ <laughs> โอเคครับมาลุ้นต่อครับว่าจะเจอนางฟ้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ ลงครบทุกบาร์กับทุกบาร์เลยครับท่านผู้ชม อากาศเช้านี้ดีมากครับท่านผู้ชมครับ ลมหน่อยๆ
ไม่มีนางฟ้าครับมีแต่นางมารร้าย
<laughs> มาลุ้นด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งจากกันไปไหน
เอาอุปกรณ์นะ
เอาแล้วครับน้ำเบียร์เอาแล้ว
เอาคันนี้เอาอีกแล้วครับ
เพิ่งลงไปครับเพิ่งลงเหยื่อไป กี่นาทีก็ไม่รู้นะครับ มาแล้ว
โอ้ได้แต่เหยื่อมาเมื่อเนี่ย
คันโกงเลยครับ
เหยื่อครับผม
โอ้โห เอาละครับเช้าเช้า
ใส่ตะเพียนครับผม
เอาละครับน้ำเบียร์ครับ
เป็นยังกินข้าว
กับอันป่าเจ้า
ฮะ
กับป่าเจ้า เฮ้ย ดีดหูกันนะ
ปลากี่เม็ดล่ะมาเนี่ย
ก็ดูฟืนมาทำไมเนี่ย
เอาอยู่แล้วอยู่แล้ว
เครื่องสูบลมมาสูบลม
ปลานินปลานิน
อ๋อสูบนั่นนะ
สูบลมที่นอนเนี่ยสูบลมไอ้มันไปลอยเมื่อกี้
เว้ย
<laughs>
อาบน้ำแล้วเนี่ย
มันมาขยม
ยังไม่ตามครับยังไม่ตาม
มันมาขยมมันก็จ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาอยู่ครับเอาอยู่ครับ
แต่เพี้ยนมั้งเนี่ย
ขับเลยครับ
มาแล้วครับ
มือรุด
อ้าว มาแล้วมาแล้วครับ ตัวแรกครับ
ทำไมโดนใส่ตังไว้เยอะครับ
เอาเสียเหล้าแล้วเนี่ย
เสียเรา
เสียเหล้าแล้วเนี่ยขวดนึงนี่ ไปได้ไม่เรียกนี่
เอาดอก
เอา เสียเหล้าได้ไม่เรียก
บ่เอาก็ได้เด้ป่า
เฮ้ย
เสียเราพ่อมเสียป่าพ่อมอ่ะ
เนี่ย
ลองเบิ้งเอา ตัวแรกครับผม
มาแล้วครับมาแล้วครับตัวแรกครับ
ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกเสียทั้งปลาเสียทั้งเหล้านะครับ <laughs>
แต่ผักวิดีโอ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ยังว่าเสียเราจังเลยเขาเอาเงินใส่ไว้ยังไม่ได้ไปเขาอยู่นี่ นั่นไปไหน
<laughs> นาน
เอา
อ้าวกลัวเสียเรา
เรากู
โอ้ย ยิงเลย
คนนี้ ไปซิดทิมไม่ได้ไหมโอ้ตาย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  ไปต่อ
เอาแล้วครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เราตามหาครับ
ไหลครับไหล
ขันไหลครับท่านผู้ชมครับ
เลยครับ
หมายต้นตาล หวานหมานเสมอครับ มาแล้วครับ
ได้คนเสียเบี้ยเสียเหล้าแล้ว
เสียทั้งปลาเสียทั้งเหล้านะ
ตัวแรกอ่ะ
ไม่เกี่ยวแล้ว
นี่ครับน้าเบียร์เริ่มแล้วครับ
เบียร์ลอกหวานจัดเองครับ
ลอกหวานคันโกงเอ้ยลอกหวานอะไร
ลอกหวานสายจวดครับ
ลอกหวานสายจวดครับสู้เข้เบรกแตกครับผมโอ้โห มาแล้วครับอ๋อน้ำเบียร์เล่นหวานนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอาละครับเอาละครับโอ้ลงไปในน้ำแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ย
ใจเย็นมากครับ
ใจเย็นมากครับท่านผู้ชมน้ำเบียร์ครับ
ขอที่ตักหน่อยครับ ขอที่ตักหน่อยครับ
ขอที่ตักครับท่านผู้ชมครับ
มาเถอะ
จะตักเอง <laughs> เอาละครับตัวแรกครับ ตัวแรกอย่าซิดเบ็ด อย่าซิดปลาทิ้งนะครับ
ไม่ซิดครับแรงซิดทิ้งไปแล้วครับ
โอ้ ตัวแรกอย่าซิดปลาทิ้งนะครับ มาแล้วครับโอ้โห
โอ้
โอ้โหใสสวยครับโอ้โห
มาแล้วครั บโอ้โห
ใสสวยครับ
นี่ครับหัวตาลเบาเบียร์ครับมีตัวเป็นโดนแน่นอนครับ
นี่ครับ โอ้ยหัวตาลบ่อเบียร์ <laughs> โอ้ครับโอ้ย
ไม่ต้องสืบครับกระสัง คือบ่มีกระสัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนสายๆนะครับบ่ายๆประมาณ9 โมงกว่าครับนี่ปลาตัวแรกก็เริ่มมาแล้วครับ
โอ้ลุง
ปลาตัวแรกก็เริ่มมาแล้ว ทีมงานลอกหวาน ได้ไปแล้วครับน้าเบียร์ครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับลุ้นต่อครับ อ้าว เป็นพระเอกหรือมันนี่
มับก็ให้ครับ
เหยื่อกกตาลบ่เหยื่อยังฮะ
เดี๋ยวหัวตาลเบาเบียร์
อ๋อเหยื่อหัวตาลบ่อเบียร์
พนะมีพนาน้ำเด้
มีตัวเป็นโดน
มาเบียบนะ
มีพนาน้ำ
เหยื่อบ่อเบียร์พนะ
ถ้ามันมีพนานเนี่ยของปลอม
แม่น
ผัดเยียน
ยืดไหม
ซับแบ็กซับซับ
มันไปอยู่
ซับแบ็กซับ กี่รอบแล้วมึง
ถึกตัวอีกแล้ว
สวยแล้ว
ฝากคำก่อนฝากคำก่อนเย็น
ต้องเจอแล้วมุดกันนะแบ็กนะ
มุดเนาะ
นี่
อยากได้ยิน
ติดใจขนาดเนาะสมุนเนาะ
ยังได้เสียวมา
แน่มาแล้ว
มาแล้วครับ
ลมมาปลาก็มาครับผม มาพร้อมลม
ลงมาปลาก็มาครับ เอาละครับ
ถึงยังถึงยัง
เริ่มเข้าแล้วครับ
โอ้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 จับผิด
จะเป็นเหรียญ
ดีว่าแม่นตัวนี้
มาแล้วครับมาแล้วครับ สวยๆครับ3 ชั่วโมงมาแล้วครับตัวนี้ เริ่มลมป่าเริ่มเข้าแล้วครับ
พอดีเลย
โอ้ขอบคุณครับ
มาแล้วครับตัวแรกครับโอ้โห
โอ้หอนมือเลย
นี่แหละครับเหยื่อหำเปียกครับ
อย่าหำเปียกครับผม <laughs> นายจอร์ดครับ พี่ใหญ่ของเรา เอาละครับ
โอ้ ได้ปลาให้ลูกค้าแล้ว
พี่ใหญ่ของเราอัดปลานะครับท่านผู้ชมครับดูที่ครับ เล่นหวานนะครับผมพี่ใหญ่ของทีมโนเนมนะครับ
เอาคืนไหนมันได้แล้วไหมครับ จ้างเงินเลยเหรอเดี๋ยวนี้ มาส่งลูกค้าก่อน
ไก่ยัง
ฮะ
ไก่ยัง
ยังเลยยังเอา
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวนะ
จอด
นี่นั่นนั่นนั่น
ห้อยอยู่นี่
มาแล้วครับ ต้นตาลหมานเสมอครับท่านผู้ชมครับ
สองหมากปะปิดหน้าล็อกเลย ปิดหน้าล็อกไว้
มาแล้วครับ
ขึ้นสองหมากแล้วเมื่อกี้นะ
นี่แหละไซใหญ่ ใหญ่กว่าที่เคยได้
เข้าสองหมาก
ยอดครับท่านผู้ชมครับมาแล้วครับ ป๋าจัดให้ครับท่านผู้ชมครับ
ครับเลยนะครับไอ้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ลมมาปลามาคือกัน
ลมมาปลามาครับท่านผู้ชมครับ
จุ่มพร้อมฝนตกแล้ว
นั่นอย่างนี้ ลืมชื่อเราเลย
ไม่นะ
ทำไม เอาแล้วครับท่านผู้ชม คันเดียวเสียวเสมอ สารคามพิชชิ่งครับท่านผมโอ้โห มาแล้วครับ เอาเลยเลย นะครับ
เดี๋ยวครับฟังยก ไปได้แล้ว
เล่นตาวะ
ไปทางไหน
ตอนกูนั่งเราไม่โทรตอนเปลี่ยนเหยื่อว่าโทรจังเลย
มาแล้วครับ น้ำไม้เอาแล้วครับ
ไปเลยทางไหน
นะส่ง
งัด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 
เดี๋ยวพันเห็นมันขึ้นเลยว่าเกาะหมักหมาก มันเห็นของมันก่อน
เอา ปลาเขาอะไรเด้อบัดนี่
เนี่ยนี่คุณวะ โอ้
มาแล้วครับกระชังนู้นอ่ะ
กระสังกระสังค่ะ หันมา
หันมาปลาเล่นกับฟังกันนี่ มาแล้วครับโอ้โห
ไม่ไหว
ยัง ลุกขึ้นเลย
ไงวะ
น่าจะไซส์ใหญ่ครับ
โอ้ขางแดงขางแดง
ที่ต้องหมากบ่
บลูบลู บัว ผมมาอยู่ติดทางติดข้างข้าง
ติดขังบ่
ติดทางวะน่ะ
ยอดดิล่ะ
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับมาแล้วโอ้โห
น้อยอยู่
ทำไมเอาเลยครับผมท่านผู้ชมครับ ชมครับ
เหยื่อผมไม่ได้เหยื่อนี่เหยื่อ2 อาทิตย์แล้ว เหยื่อตัวนี้มันเหยื่อแล้ว ต้องปรับลำผมไม่ได้ซื้อ
นาจอดเอาเลยครับผมนาจอด
จอดลอกลั่น
หัวหน้าใหญ่เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
2 อาทิตย์แล้วนะ
ผมยังไม่ปลดล็อกเลย
ไหนน้องมา ไม่ขยับนั่นไหนไม่
ฮะ
ยับขั้นไหน
เดี๋ยว
ใส่ไงนี่
เห็นเป็น ไม่
โอ้ยลูกมือไม่ยอมตักเลยอ่ะลูกมือนั่งดูเฉยเลยอ่ะ
ลูกมือ <laughs> เอาละครับ เอาจนได้ครับ
ปลากินปลากินคันแรกนะ นี่เนี่ยคันแรกนี่
โอ้
แรกขวาเห็นไหม
อย่าอยู่ ค่อยๆเล่นนะ
ผม
เออนั่นไง
อ๋อ
หย่อนลงมาเมื่อกี้มันกินตึงอยู่
ไป
มาแล้วครับ
นั่งเลยแจ๋ว เดี๋ยวนะพี่
แจ๋ว
มึงตัดให้เลยจี้เลยจี้เลย นั่นแหละเดี๋ยว
โอ้ย
อู้ไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้
โอ้สวยๆแล้วครับ
ใหญ่กว่าเพื่อนเลย
โอ้ ใหญ่กับพวกเลยครับท่านผู้ชมครับ
ปลาลง ลงไปเช็ดมา ลงไปซุ่ม
เดี๋ยวมันปักมือ
มันก็มีแต่ที่เปิด คือเอาใช้กระซังกันนะ
ถือกี่เปิดไป
โอ้โหโลกว่า
ถือกี่เปิดไปเลยไปยันมันก็ดึงขึ้น
เอาเบ็ดออกก่อน
มาครับ